คำเตือน รายการนี้อาจจะมีคำพูดเนื้อหา หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำผู้ชมที่เป็นเด็กและเยาวชนนะครับ
Yeah, Jam and bang, yeah, money. Hell, ใครมีของกินมา Hell, so Peach eat like da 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 hey. Peach eat like da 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 hey. Peach eat like da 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 hey. Peach eat like da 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 hey.
ไปพี่เล็กไปถ่ายผมก่อน ผมจะมาต่อคิวให้เฮีย
นะ
เออวันนี้ผมจะเอาให้ชุ่มเลย
อะไรวะอะไรชุ่ม
<laughs> เลีย เลีย ผมต้องไปเขียนคิวก่อน เพราะว่าคนมันเยอะ
เออ
เพราะว่าเฮียเขาไม่ใช่เป็นคนที่ชอบรัดคิว ที่ผมมาเครปป้าเฉื่อยเพราะเฮียอยากกินมานานแล้ว แล้วผมก็เลยเดี๋ยวผมมาเขียนคิวให้เฮียก่อน
กินป้าเฉย
ใช่ ไม่ใช่กินเครปกินเครปป้าแก่ไป สวัสดีครับ อันนี้คิวเท่าไหร่แล้วครับ นานไหมครับ
หนึ่งชั่วโมงประมาณสามสิบแผ่น
หกสิบแผ่นสองชั่วโมง นั่งด้วยนะครับ นี่คือ แล้วผมต้องมานั่งรอแบบนี้เหรอพี่
แม่มึงอะชวนกูมาด้วยเนี่ยปัญหาเนี่ยมึงเอานะ
ป้าเฉื่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรครับ อ๋อไม่ใช่ผมผมผมมากิน ขอกินกล้วยได้ไหมครับ
ได้
มึงถามกูบ้างไหม
ว่า
ว่า ให้กูมารอด้วยทำไม
เรามีกันหกเจ็ดคน แต่เรามารอคิวให้เขาแค่สองคน แล้วพี่ลองดูดิว่าเขาจะพิจารณาว่ายังไง
ไล่ออก
<laughs> เฮ้ยพี่อันนี้สะอาด
อะไรต่างวะ
ไส้กรอง
<laughs> ไล่กรอก
<laughs> ไม่ใช่ไส้กรอง ตอนนี้นะผมก็รอมาชั่วโมงนึงละผมไม่มีอะไรทำผมก็จะไปกวนตีนเขากวนตีนเขา <laughs> อันนี้รอนานยังครับ
สองชั่วโมง สองชั่วโมง
คิวที่เท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้า
แลกกันไหมครับ อ๋อ ไม่พี่อยู่ไหนพี่ทำอะไรเนี่ย
อยู่ไหน
นี่ผมอยู่นี่ละ สองชั่วโมงอ่ะผมมารอตั้งแต่สิบเอ็ดโมงอ่ะ
เออมึงรอไปก่อนไม่ต้องรีบ
แล้วผมหิวข้าวทำไงอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มายืนรอเขาก็ข้ามคิว
มึงก็รอไปดิ
โอ้โห จิตใจ อ่าโอเค
รอไปก่อนแหละดีแล้ว
เพื่อพี่ผมทำได้อยู่แล้ว เชื่อดิเขาต้องสงสารแล้วแหละ
อุ้ย ด่ากูทำไม อืม ผมเอาสเต็กแซลมอนนะครับป้าเฉื่อยเนี่ยย้ายร้านมาใหม่แล้วไม่เคยมากินเลยสักครั้งเลยวันนี้อยากจะมาลองเหมือนกันว่าเออเครปป้าเฉื่อยที่เขาพูดเนี่ยโอ้ช้านักช้าหนาอร่อยจริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แล้วเขาบอกว่าเครื่องเยอะนู่นนี่นั่นแต่ก็ดีแล้วตะกี้บีมันโทรมาบอกแล้วว่ามันไปต่อคิวให้
อ่า
นะความดีความชอบล้วนๆพี่น้ำตาพี่โอ้โห มีดึงดราม่า
เออ
ทำให้กูประหยัดค่าสเต็ก
<laughs>
สองจาน
โอ้โหพี่สุดยอดว่ะอันนี้
นะนี่สเต็กหมูอะ
พี่สั่งอะไรแซลมอนใช่ป่ะ
พี่สั่งแซลมอนชิ้นใหญ่น่ากินนะ
อ๋องั้นอันนี้ของผมบีมพลาดแล้วบีมเอ้ย
โอ้นี่อะไรอะสเต็กเนื้อแหละ
โอ้ สเต็กเนื้อ
อันนี้หอยบอสหอยบอสของบอส
อ๋อของบอสอ่ะไม่ไม่
เขาหั่นเนื้อเขาหั่นตามขวาง
อ่า
โอ้ อร่อย อืม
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 อืม อืม อืม
อ่า
อ่า
พี่แหลกพี่แหลกอืม
สุดยอดครับ
นี่ผมรักพี่นะเนี่ยผมถึงให้พี่มาด้วย
ทีหลังกูจะถามมึงให้ละเอียดก่อน
เงินเดือนขึ้นที่พับอะรวยรวย
กูไม่ค่อยสนิท
เอ่อ พาซาลากูน
ที่เก่าที่เก่าเนี่ยเขาที่โชคชัยสี่แต่นี่ตอนนี้เราอยู่ที่พลาซ่าลากูนแถวลาดพร้าววังหินนี่เคปป้าเฉื่อยเคปป้าเฉื่อยฮะนี
ใช่ครับ อ่า อ่า
่
ไม่ได้กูมารอ
เฮ้ยอันนี้สองชั่วโมงแล้วพี่อันนี้เหลืออีกสี่คิว
ไอ้บีมกับพี่เล็กอยู่ข้างในว่ะพี่
โอ้ยคิดถึง
เฮ้ยบี
เนี่ยผม
คิดถึงคิดถึง
มพี่เล็กสวัสดีครับ
สองชั่วโมง
อะไร
สองชั่วโมงที่ผมรอ
อะไร สองชั่วโมง
สองชั่วโมง
มารอกี่ชั่วโมงพี่เขารอมาสามชั่วโมงแล้ว เห็นไหมทำไมเขาบอกว่าที่ใหม่เร็วขึ้นอ่ะ
เร็วขึ้น
นี่เร็วขึ้นแล้วเหรอ
เร็วขึ้น
เหรอ โอ้เขาบอกไม่นับอ่ะแต่เจ็ดโมงเช้าอ่ะต้องให้เก็บภาพด้วยเหรอ
ใช่
เขาจะได้เห็นความดีความชอบที่มึงทำให้
ใช่ ความดีเป็นพันเป็นสองพันอะไรอย่างเงี้ย
เออ สี่สิบแปดแล้วเห็นไหมฮะใกล้แล้วครับ
โอ้
ใกล้แล้วฮะไอ้บีมใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้ได้กินแล้ว
ใกล้หมดความอดทนแล้ว ครับ นี่ไงนะเนี่ยต้นตำรับของแท้ของจริงแน่นอนแน่จริงโหไส้เยอะมาก ไส้โคตรเยอะเลยบอสดูดิ พี่ฟังจากคนอื่นเขาเล่าเล่ามาเขาบอกว่าตัวแป้งอร่อยมากมีสาขาไหนบ้างที่เป็นแฟรนไชส์ล่ะครับ
อ๋อ
เอาเท่าที่ผมรู้ตอนนี้ครับเซ็นทรัลอีสต์วิวนะครับร้านกาแฟเซาเทิร์น
เซาเทิร์น
นะฮะแล้วก็เมเจอร์รัชโยธินชั้นสองครับผมแล้วมีอะไรครับ
สยามสแควร์วัน
ชั้น
ซอยซอย
ประตูสี่อ่ะพอออกประตูสี่
สยามสแควร์วันประตูสี่ครับผมแล้วมีอีกไหมฮะ
อ่า
รถไฟฟ้าแล้วก็มีเซ็นทรัลพระรามสาม
เซ็นทรัลพระรามสาม
เซ็นทรัลบางนา
เซ็นทรัลบางนา
แล้วก็
เฮ้ย เยอะนะเยอะนะเยอะแล้วเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่
อืม
โอ้นี่สาขาผมบอกไปแล้วนะครับใครที่ไม่ได้มากินสาขาแม่เนี่ยไปลองกินเครปป้าเฉื่อยสาขาที่ผมบอกไปได้นะฮะเครปป้าเฉื่อยมีนูเทลล่าบวกอีกสามสิบเนยถั่วฝอยทองทูน่าซุปกระโพดซอสพิซซ่ากล้วยหอมไส้กรอกแฮมปูอัดชีสหมูหยองน้ำพริกเผาวานิลาไมโลตีนลูกเกดอ๋อคือแป้งเปล่าแล้วก็บวกขึ้นไปเรื่อย
ใช่
อ่าคนที่ต่อหลังคิวห้าสิบเอ็ดต้องรอหน่อยนะครับเพราะว่า
นี่นะ สี่ทุ่มนะครับ
อ่าสี่สิบอันใช่ไหม
แปดสิบ
แปดสิบ
แปดสิบอัน
บ้าไปแล้ว
แปดแปดสิบอันบอกเลยดูหน้าผมแปดสิบอัน แปดสิบอันนี่ฮะ
นี่
เครื่องหมุนเครื่องหมุน
ใช่ครับผม
อ่ะเอ้ยคิวเราแล้ว
ไม่กินเหรอ
เฮ้ยคิวเอ้ยถึงคิว
พี่
แปดสิบ
ถึงคิวมาเลยนะ
แปดสิบอัน
ขอแปดสิบอันนะพี่
เพิร์เจอมาหกอันใช่ไหมมันได้สูงสุดหก
เอาเหรอครับ
ฮะ เอางี้มึงมึงใน
อ๋อ พี่เล็กไม่กิน
พี่เล็กไม่กินเหรอ
พี่เล็กไม่กินของหวาน
พี่เล็กกินเหรอ
ไม่เป็นไรพี่บอสเป็นเบาหวาน
มึงกินไหม
โอ้โห ดูทรงดิ
เป็นเกามึงกินเปล่า
พี่เจมส์ลดความอ้วน มันของมัน
เฮ้ยวันนี้
กินกินไม่ได้
กินได้
เอาเหรอ
วันนี้เตรียมตัวอ้วนเลย
เออ
กูไม่ให้ <laughs> กูไม่ให้อย่ามองกูกูไม่ให้
เดี๋ยว เอาได้ได้กี่อันนะฮะ
หกเขียนใบละแผ่นนะคะเขียนเลขคิวไว้ด้วย
หกอัน อ๋อหกอันงั้นไหนไหนมึงเสียสละเนี้ยเอาให้สุดเอาให้สุดวันนี้มึงไม่ต้องกิน
อ๋อเสียสละกินเองอีก
มึงไม่ต้องกิน
ข้าวยังไม่ได้กินเลย
เออก็ไหนก็เสียสละแล้วมึงทำให้สุดไปเลย
เฮ้ยบีมแต่ช่วงนี้ต้องลดพุงหน่อยนะ
เฮ้ยเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรหก
เอาของพี่พีชก่อนแล้วค่อยๆทีมงาน
อ่านั่นแหละนูเทลล่าเนยถั่วไส้กรอกแฮม
พริกเผาหมูหยอง
พริกเผา
ผมเอาไข่ครับพี่
ไข่ครับผม
โอเค
แล้วแล้วเขาไปกินข้าวมา
แฮม
แฮมฮะ
แล้วเคฟผมเข้ามาจอง
แล้วก็ชีสครับ
ไข่แฮม
แล้วผมก็ไม่ได้กินเคฟ
ชีส
ชีสคนที่ต่อแถวเนี่ยเขาก็รอเหมือนกันถ้าจะสั่งเพิ่มเนี่ยเขาได้ให้สูงสุดแค่คนละหกอันขออนุญาตเขาเพิ่มขอเพิ่มสักชิ้นได้ไหมพี่เขาสั่งสองชิ้นอ่ะไปไปไหว้พี่
ขอบคุณครับ
ไปไหว้บอกพี่ครับผมขอ
ผมขอบคุณครับ ตั้ง ตั้งแต่เช้าผมได้กินกล้วยแค่ลูกเดียว
เออขอบขอบคุณ
ขอบคุณครับ
โอ้ โชคดีมากบีมอ่ะสั่งสั่งสั่ง
แล้ว และอันเนี้ย
เออ
ผมได้จากคนอื่นด้วยแล้วทั้งทั้งที่ผมมาต่อคิวตั้งแต่เช้าผมกินกล้วยไปลูกเดียว
อันนี้พูดอะไรแสดงความเห็นใจไหนบอกทำเพื่อพี่ไง
มา
ก็ทำเพื่อพี่ไง
ก็ทำเพื่อพี่ได้
เออทำไมมือสั่นขนาดนี้เนี่ย
หิวข้าวครับ
อ๋อนี่มึงหิวขนาดไหมเอาทุกอันเลย ไหนๆก็ไหนๆอุตส่าห์ขอพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงเบอร์ห้าสิบไปสองชิ้น เดี๋ยวพี่เลี้ยงเขา
อ่าขอบคุณครับ
แต่เงินมึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาอุตส่าห์ให้นะขอบคุณเขาสิ
ขอบคุณครับ
อันนี้เรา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 เลี้ยงเขาเป็นเป็นสิ่งตอบแทน
อ่ะ ใช่ครับ
ร้านป้าไม่นานเลยฮะผมมาแป๊บเดียวเองวิธีที่จะมาก็ต้องมาลงคิวแบบนี้ใช่ไหมฮะมาถึงก็เรามาเรียงคิวตอนนี้นะครับแปดสิบแปด
ใช่ แปดสิบแปด
อยากจะบอกว่าตอนนี้คิวที่ห้าสิบเอ็ดนะฮะกว่าแปดสิบแปดจะได้กินเนี่ยของน้องฟ้าเนี่ยแล้วน้องฟ้าเขียนว่าน้องฟ้าหนึ่งแผ่นเที่ยงคืนครึ่งมารับครับผม
น้องฟ้า น้องฟ้า
ฮะ
น้องฟ้าอยู่นี่
เอาน้องฟ้าเหรอ ไม่น้องฟ้า โอ้น้องฟ้าอยู่นี่ฮะ สวัสดีค่ะ น้องน้องฟ้าอยากกินอะไรคะ
ไม่เมื่อกี้พี่ไม่ได้พูด
เอาแม่แม่สั่งแผ่นหนึ่งอะครับ บีมอยากจะให้ของบีมกับน้องฟ้า โอ้โหย
ทำไมเวลาคุยมันฉีกไปฉีกมา
บีม บีมดูเด็กนะฮะเด็กนะฮะเฮ้ยบีมเด็กนะครับ
ครับครับ
กล้องกล้องเปิดอยู่นะเอาดิ
ใช่อาอาจจะเป็นคนเร็วคนนี้ก็ตอนนี้แหละอ่าแล้วแต่แล้วแต่
ช็อก อ่าเอาดิอ่าก็แล้วแต่ได้ใจกูแต่ว่าคนดูไม่ได้ใจนะ
ครับ
เบอร์ห้าสิบที่เขาสั่งครับเปลี่ยนเป็นช็อกกล้วยครับมาให้เด็กครับผมสุดยอดมาก
น้องฟ้าพี่ขอบคุณครับ
อันนี้นี่นี่นี่น้องฟ้าน้องฟ้าน้องฟ้าของน้องฟ้า
อันนี้ของใคร น้องฟ้า
คุกเข่า
เออน้องฟ้านี่พี่บีมเอาให้นะครับอ่ะ
ขอบคุณครับ
มาเลยครับ
เนี่ยแหละข้าวเย็นพี่
เอาจริงไหมครับโอ้น้องฟ้าขอบคุณมากนะครับอันนี้ผมไม่รู้ผมอ่านจากคิวสุดท้ายจริงนะผมก็ไม่รู้ว่าน้องฟ้าคือ
ได้
อ๋อนั่งอยู่ตรงนี้อ๋อ
พี่พี่ขอคำหนึ่งได้ไหม อ่า ได้ครับ
โอ้ โอ้ยให้น้อง
อ่าครับ
ไม่ไม่ใช่
อ๋อ
เขาบอกว่าไหนลอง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 ชิมอ่ะลองชิมหน่อยนะไหนเนี่ย เออเขาบอกแป้งกรอบยางยางเหรอ
กรอบครับกรอบครับ
อืมขอบคุณมากนะครับฟ้าขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
นูเทลล่าเนยถั่ว
ของบอสเปล่า
คัสตาร์ด
ของบอสของบอส
อันนี้ของบอสครับผม
อ้าวถ่ายอยู่กินไม่ได้
อ่ะบอสบีมบอกมึงกินไม่ได้เหรอ ได้ได้
ได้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 จองไว้จองไว้
นี่ครับที่จองไว้ครับนูเทลล่าเนยถั่วคัสตาร์ด
ชิมชิม
แฮมหมูหยองพริกเผามายองเนส
พี่เล็กพี่เล็กปะของพี่เล็ก
อันนี้ของพี่เล็กอันนี้ของพี่เล็กพี่เพราะพี่เล็กเป็นคนมีชอบกินมีรสชาติ
แหมมาพร้อมกัน
อ่าพี่เล็กอันนี้ของพี่เล็กครับผม
ของหนูอ่ะ
นูเทลล่าหอมมาก
ฮัลโหล
เวฟทุกคนนะฮะอันนี้ผมบอกและแจ้งประกาศไว้หน่อย หนึ่งคิวเนี่ยเขาจะได้สูงสุดหกอันอยากกินเครปป้าเฉื่อยก็แวะมาทานที่ลาดพร้าววังหินพลาซ่าลากูนนะครับเปิดตั้งแต่เที่ยงยันสามทุ่มนะฮะฝากด้วยจริงๆแป้งบอกตรงว่าอร่อยมากใครไม่ลองมาลองดูนะครับแป้งของป้าเฉื่อยอร่อยจริงนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด
พาซาลัก
Subscribe ให้พีอีแหลก Channel YouTube Facebook และ Follow ไอ จี ที่ พี underscore underscore แหลกกันด้วยนะครับไปแล้วทีมงานครบแล้วได้กินดีกว่าไปแล้วบ๊ายบาย
ครับไปขอบคุณครับ
ไปไปบีมขอบคุณด้วย
ไป ของบอสอยู่นี่นะของพี่เล็กอยู่นี่นะครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่า พี่ก๊อต
ได้ครับผม
ครับมันเป็นหิวข้าวครับ
เอาเลย
Yeah, yeah, bang, yeah, money. Hell, ใครไม่ของกันมา Hell, so Peach eat like da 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 da. Hey, Peach eat like da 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 da. Hey, Peach eat like da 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 da. Hey, Peach eat like da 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 da. Hey.